สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเปิดแบ่งลูกไก่ต๊อกนะครับ ลูกไก่ต๊อกชุดนี้นะครับอายุได้ 1 เดือนนะครับก็คละสีมีสีขาวสีลาเวนเดอร์นะครับ สีลายจุดนะครับแล้วก็อกด่างแฟนซีนะครับมีอยู่4สีนะครับที่ผมมาเปิดแบ่งนะครับ เสียงดังมากนะครับตัวเล็กๆนะครับ ลูกไก่ต๊อกชุดนี้แข็งแรงนะครับพร้อมเดินทางทั่วประเทศนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับก็มีแบ่งปันยินดีให้บริการนะครับ สำหรับค่าจัดส่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับระยะทางว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ระยะเวลาในการจัดส่งนะครับก็ใช้เวลา1วันถึงนะครับอย่างเช่นส่งเย็นนะครับก็ถึงอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะถึงผู้รับนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ แอดไลน์มาที่ 0611369939 หรือโทรมานะครับโดยตรงเลยนะครับสายตรงเลยก็คือ 0611369939 นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงนะครับหลายคนกังวลว่าเขากินอะไรก็กินเหมือนไก่บ้านทั่วไปนะครับไก่เนื้อทั่วไปเลยนะครับเขากินได้นะครับ ก็ปลายข้าวเขากินได้นะครับหญ้าเขากินได้นะครับกินง่ายนะครับเลี้ยงง่ายกินเก่งโตเร็วนะครับ ที่สำคัญทนโรคนะครับไม่ค่อยป่วยนะครับสำหรับไก่ต๊อกนะครับสีสวยนะครับบางคนก็จะชอบในเสียงของไก่ต๊อกนะครับ บางคนชอบว่าเสียงเขามีเสน่ห์นะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงในเมืองก็จะเสียงดังหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบทุ่งนารีสอร์ทนะครับบ้านสวนอะไรอย่างนี้ก็เหมาะครับ แต่ถ้าเลี้ยงในชุมชนอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆมีหลากหลายสีนะครับ5สีนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดแบ่งนะครับลูกไก่ต๊อกก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ